วันนี้มาปั่นจักรยานนะครับ อยู่ที่ ทางเข้าน้ำตกสายรุ้งนะครับตำบลบ้านน้ำพุอำเภอคีรีมาศ วันนี้ปั่นประมาณ สิบห้ากิโลได้นะครับ ก็พยายามจะปิดให้ได้ประมาณสัก สามสิบห้านาทีนะครับ ก็เจอบรรยากาศที่ สวยงาม นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ ก็ เป็นท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ อันนี้บรรยากาศ ของเราเนี่ยก็คือ ห้างนานะครับโอ้บรรยากาศนี้หายากมาก นะทางด้านหลังก็เป็น ไร่ถั่วเหลืองนะครับไร่ถั่วเหลือง บรรยากาศดีนะครับ นำมาฝากทุกๆคนนะครับเพราะช่วงเช้าออกกำลังกาย นะก็เป็นสิ่งที่ดีกับ ตัวเอง แล้วก็ได้ สร้างสุขภาพด้วยนะครับออกกำลังกายแล้วก็ได้ชมบรรยากาศด้วยนะครับ ดีมากนะครับนี่ ข้างหลังนี้เป็น พื้นที่ของทางไปน้ำตกสายรุ้งนะครับ สวยงามนะครับสวยงามถนนสวยมาก บรรยากาศดีนะครับอ่ะวันนี้เจอกัน การออกกำลังกายนะครับ กับพี่กบนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ